สวัสดีครับ ผมแป้งบ้านจนไม่ผมผิดนะครับ ผม ยังวะผมก็จำซื้อช่องของไม่ได้ได้วันดี ผม อะไรนะครับ ครับผม Breadball TV นะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดคุยกันนะครับ ก็ นานๆทีก็ได้มาไลฟ์สดนะครับ ก็ เข้ามาทำกันเยอะๆนะครับ ก็มีคนเข้ามารับชมแล้วนะครับ นะครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อะไรเสียงครับ เดี๋ยวผมมานะครับทุกคน โอเคทุกคน ไอ้คำอะไรคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับ ตอบได้ทุกอย่างนะครับ ตอบก็ถึงจะตอบนะครับ ถามมันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถามเลยนะครับเนาะ คนเดี๋ยวขอตั้ง ของไว้ตรงนี้นะทุกคน อ๋อตรงนี้ ทำไหนไม่ตก ไม่ต้องปล่อยเลย โอ้ ได้เปล่าวะ น่าจะได้นะทุกคน มันเป็นแสงไฟสีส้มนะทุกคน รอไลฟ์สด2 นาทีแล้วนะไม่มีใครเข้ามารับชมเลยนะ ก็ยังไม่บอกนะว่าผมไลฟ์สดนะผม ไลฟ์สดนะ ผมว่าจะไลฟ์ตอนไหนผมก็ไลฟ์เลยนะทุกคน ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย เนาะผม ทุกคนครับถ้าถึง 1,000 subscribe นะครับเดี๋ยวเรามีอะไรแจกนะครับ เช่นในตัวนี้นะครับ ใช้ได้นะทุกคน เราจะแจกนะถ้าถึง 1,000 subscribe นะ แล้วก็ เมาส์นะครับ สายเมาส์นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ มี2อันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ เมาส์ สีครับแล้วเราจะเปิด เสียงนี้นะครับทุกคน พูดเบากันไว้ขออภัยด้วยนะครับ นี่ไม่เป็นสีแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราขอตัดไฟแป๊บนึงนะทุกคน นี่ครับจะเป็นสีฟ้านี้ครับทุกคน สวยมากครับ ถึงมา subscribe นะครับเราแจกเลยเราแจกจริงครับทุกคน แล้วก็มีอีกอันนึงครับที่เราจะแจกครับมีอีกสองอันครับมันจะเป็น แต่ว่า นี่ครับทุกคน สาย OTG ครับ ลองยิงใช้ได้ครับ แล้วก็มีอีกครับ นี่ครับอันนี้เป็นสายเดี่ยวครับ สาย OTG เหมือนกันครับนี่ครับ แจกเลยนะทุกคน อันนี้จะใช้ได้ทั้ง เมาส์แล้วคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่า สมมติว่าเราถ่ายกล้องใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะมี ตัวใส่แฟลชไดรฟ์อ่ะเอามาเสียบอีกอันนี้มาเสียบอย่างเงี้ยทุกคน ปลั๊กเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีที่เสียบอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอา ไฟล์มาเสียบทุกคนเสียบเข้าไปครับ มันจะขึ้นนะครับแล้วเราเสียบตรงนี้ใส่ ตุด ใส่ ที่ชาร์จมือถือนะครับทุกคน แจกครับที่เราจะแจกนะก็ถึง 1,000 subscribe นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะวางให้ดูเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกล้องมาให้ดูนะทุกคน นี่ทุกคน เมาส์ คีย์บอร์ดสาย OTG นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอแค่ 1,000 subscribe เท่านั้นนะครับเราแจกจริงนะครับ พอถึง 1,000 subscribe นะครับเราจะบอกนะครับว่าถ้าอยากได้ทำไงครับก็1นะครับ คอมเมนต์นะครับว่าอยากได้นะครับ2กดตาม นะครับ3กดไลค์นะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะไปสุ่มนะครับ ว่าใครคือคนผู้โชคดีนะครับใครคือผู้โชคดีนั่นเองที่จะได้นะครับว่าจะได้ ทั้ง เมาส์และคีย์บอร์ดนะทุกคน เอาแล้วทำไมไม่ขึ้นอ่ะว่าคนเข้ามาดูอ่ะคือยังมี2คน เข้ามาดูเฉยๆหรอครับไม่พิมพ์อะไรหรอครับไม่พูดคุยกันหรอครับแต่ผมคุยคนเดียวเนี่ย นี่ทุกคน แล้ว เหมือนว่ามันจะมืดนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ในห้องนะ ห้องหลังก็จะเป็นห้องนะทุกคน พักกันไว้นะ นี่เป็นไง ทำไมล่ะ ไฟกระตกนะทุกคน ได้ว่ากลัวไฟตกจังเลย โอเคนะทุกคน ผมกลัวไฟตกละ หลังจากนั้นนะทุกคน ถามมาได้นะครับถามตอบทุกอย่างนะทุกคน ทุกคนไม่ถามอะไรกันประมาณ ถ่ายนานแล้วทุกคน ไม่มีคนมาเม้นอะไรเลยหรอก กดไลค์กด Subscribe ก็ไม่มีเลยหรอ เดี๋ยวดูคอมเมนต์นะมีคนเม้นหรือเปล่า เราไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่าเรามีมือถือเครื่องเดียวอะ เดี๋ยว เราไลฟ์สดประมาณถึง10 นาทีนะทุกคนเราก็จะเลิกไลฟ์สดนะเพราะว่าไม่มีคนดู ก็ไม่พูดอะไรมากนะทุกคนก็ตามเดิม 1,000 Subscribe นะครับ กดก็บอกไปเรียบร้อยนะทุกคนกดนะ ทุกคนเม้นต์มาหน่อยดีว่ามัน เป็นอะไร ทุกคนว่ามัน ทุกคนเห็นไลฟ์สดไหมครับถ้าเห็นก็คอมเมนต์นะครับว่าเห็นนะครับผมจะได้จะรู้นะครับว่า ผมก็อะไรวะ ผมก็ จะรู้ว่าไลฟ์สดมันเห็นนะครับทุกคน อ๋อ ชื่นใจเลยคนดูตั้ง2 คน ชื่นใจชื่นใจไม่มีใครถามอะไรมา ไม่มีใครถามหรือเปล่าวันนี้ เข้ามาดูแล้วก็หายจากไป ทุกคนนะครับ จะถึง10แล้วนะครับ เราก็จะไปอาบน้ำนะครับทุกคนเรายังไม่อาบน้ำเลย ตอนนี้เพิ่ง6 โมงเองแหละ โอเค แค่นี้ก็พอละ ถ้าใครชอบไลฟ์สดแบบนี้ก็อย่าลืมกดที่ไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เม้นบอกว่าอยากไลฟ์สดอีกนะครับ แล้วเราจะไลฟ์นะครับ แล้วตอนหน้าเราจะบอกด้วยนะครับ ว่าเราจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์นะครับ โอเค ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ไหนวะ โอเคนะทุกคน